สวัสดีครับแฟนมวยก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับคู่ที่แฟนมวยรอคอย ระหว่างซูบอนซูบอนเทรนนิ่งแคมป์จะเจอกับโจณัฐวุฒินะครับ ในศึกวันลุมพินีนัดใหญ่ไตรมาสสามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ ถ้าดูจากการฟิตซ้อมของทั้งคู่ต้องบอกเลยว่าพร้อมมากๆฮะร่างกายดีมากๆ ฟิตจัดฟิตเปรี๊ยะทั้งคู่นะครับโอ้โหโดย โจณัฐวุฒิเนี่ยก็ได้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับ เจ้าตัวเนี่ยได้บินกลับที่อเมริกามาฟิตซ้อมที่แฟร์เท็กซ์ในช่วงเดือนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเจอกับซูบอนนะครับ โดยรวมก็ถือว่าร่างกายของพี่โจดีมากๆนะครับโอ้โหขนาดวัยสามสิบสี่ปี ร่างกายก็ยังดีก็ยังฟิตเปรี๊ยะนะครับ เพราะว่าพี่โจเนี่ยดูแลรักษาทับร่างกายไว้ตลอดนะครับ ไม่ได้กินอาหารที่แบบว่าเออไม่มีประโยชน์นะครับ เขาเลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะครับ โอ้โหทำให้ร่างกายของเขาก็ยังดียัง firm ยังฟิตเปรี๊ยะยังแกร่งทั่วแผ่นนะครับ อย่างค่ายแฟร์เท็กซ์ก็ขึ้นชื่อว่าเออเป็นค่ายมวยที่มีมาตรฐานแถวหน้าของประเทศไทยนะครับ ก็มีนักมวยแถวหน้าประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเฟอร์เรลี่เสมาเพชรนักรบอะไรพวกนี้ครับ ก็เป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้กับพี่โจนะครับ โอ้โหโดยก็ไม่ใช่แค่นักมวยอย่างเดียวนะครับ ก็มีพวกเทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์ก็เพียบเหมือนกันนะฮะ ได้ไอ้จับเป้าให้พี่โจนะครับเออพี่โจก็ได้ซ้อมเตะซ้อมต่อยนะครับ โดยเฉพาะไฟต์นี้นะครับเขาซ้อมไอ้ลูกเตะจระเข้ฟาดหางด้วยนะครับ โอ้โหไปแก้ทางซูบอนด้วยนะ เออแล้วก็มีเตะซ้ายด้วยครับ จากที่เป็นมวยขวา ไม่ใช่แค่ถนัดขวาอย่างเดียวครับ เขาซ้อมเตะซ้ายด้วยนะครับ ก็มาดูสู้บอลกันบ้างนะครับ โดยสู้บอลล่าสุดเนี่ยก็ได้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสู้บอลสู้บอลเทรนนิ่งแคมป์โดยมีเทรนเนอร์เกเทรนเนอร์คู่ใจของเขาเนี่ยทำการจับเป้าให้นะครับ แล้วก็ติวเข้มเป็นพิเศษนะครับ ช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็มีน้องโอ มีเพชรธนงนะครับ เป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้เขา จากที่ดูการซ้อมของสู้บอลนะครับ สู้บอลก็ได้เป็นมวยที่เน้นเตะ เน้นขึ้นก้านคอเป็นหลักเลยนะฮะ เพราะว่าอาวุธเด็ดของเขาเนี่ยก็คือเตะก้านคอนะฮะ เพราะว่าถ้าโจณัฐวุฒิเผลอเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ก็มีสิทธิ์โดนสู้บอลเนี่ยหวดก้านคอเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นอาวุธเด็ดของเขาอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เขาเน้นนะฮะ โดยจะสังเกตได้ว่าสู้บอลเนี่ยจะเป็นมวยที่เพิ่มกำลังขาเป็นหลักเลยนะฮะ จะเน้นฟิตเนสที่ขาโดยเฉพาะ เพราะเจ้าตัวเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับ รอดักแข้งสวยๆ รอออกสวยๆ รอดักจังหวะสอง รอไอ้หวดก้านคอของโจณัฐวุฒิโดยเฉพาะเลยนะฮะ ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนทั้งคู่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ จะห่างกันแค่สถิติที่สู้บอลจะดูดีกว่านั่นเองนะครับ สู้บอลเนี่ยชนะ ห้า แพ้ สอง นะครับในวันแชมเปี้ยนชิพ ส่วนโจณัฐวุฒิเนี่ยชนะ หก แพ้ หก นะครับ ส่วนที่เหลือก็เท่าๆกันหมดนะครับ เรื่องไอ้ความสูงก็ไล่เลี่ยกัน แล้วก็อายุเท่ากันนะครับ ถ้ามาดูเรื่องฝีมือนะครับ ให้สู้บอลเนี่ยดูดีกว่าโจแน่นอนครับ ถ้าเรื่องพละกำลังเนี่ยโจณัฐวุฒิดูดีกว่านะครับ และเรื่องฝีมือกระดูกประสบการณ์เนี่ย ผมมองว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้ห่างกันมากครับ เพราะว่าเจอเบอร์ต้นๆมาหมดแล้วทั้งคู่ครับ ทั้งคู่เนี่ยก็เคยเจอตะวันฉาย เคยเจอกับชิงกิสอาราซอฟมาแล้วนะครับ คู่นี้มันก็ค่อนข้างเบียดสูสีคู่คี่นะครับขนาดใน ranking ยังไล่เลี่ยกันนะครับโดยซูบอนก็ติดอยู่ในอันดับหนึ่ง ranking MuayThai รุ่นเฟเธอร์เวทส่วนโจณัฐวุฒิติดอยู่ในอันดับสอง MuayThai รุ่นเฟเธอร์เวทที่ตะวันฉายครองแชมป์โลกอยู่นะฮะ โดยคู่นี้ผมมองไปที่ซูบอนจะมีโอกาสชนะโจณัฐวุฒิถึง หกสิบ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโอ้โห บอกว่าเรื่องฝีมือเรื่องอาวุธเนี่ยของ ซูบอนเนี่ยดูดีกว่าโจณัฐวุฒินะครับโอ้โหถ้าสามารถยืนได้ตลอดทั้งสามยกเนี่ยผมมองว่าซูบอนเนี่ย ก็มีโอกาสเบียดชนะโจณัฐวุฒิได้เหมือนกันนะครับโอ้โหส่วนแฟนมวยคิดอย่างไรคิดว่าคู่นี้เนี่ยจะจบอย่างไรใครจะชนะนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ หากมีข้อมูลผิดถูกอย่างไรผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปตามกันได้ที่ แอดไลน์ พี เค เอฟ ซี แอท พี เค เอฟ ซี อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม